มามา
ไปใส่บาตรกับพี่ดาว
ถือมา ถือมาถือถุง
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมฝึกก่อน เดี๋ยวผมฝึกก่อนครับแม่แม่
ถือไว้ ถือไว้ถือ
ผมสิโอ้
ถือมาอย่ามาถือเออเออนั่นละถือสละถือสละถือ เออเออถือ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ใช้บริการพ่ออ้วนนะครับผม เนื่องจาก คุณพี่ หญิงอลิสานะครับผมมีความรักความเมตตาให้ โอ้ทางกับสิดุษให้ พี่ดาวพี่เดือนแล้วก็แม่แป้งนะครับผมกล้วยนะครับผม ยี่สิบหวีใช่ไหมพ่ออ้วน ยี่สิบหวีนะครับผมนี่พ่ออ้วนก็เป็นบริการมาส่งครับผม บ้านพี่เดือนพี่ดาวมาเดี๋ยวมาดูกัน กันต่อครับ พี่เดือนครับ หุ่นเพี้ยวมาก วันนี้ก็มีเด็กๆครับเดอะแก๊ง เยอะมากเลย กล้วยไปแล้ว ส่งไปแล้วส่งไปแล้ว ถึงแล้วนะครับนี่ถึงแล้วครับผมพี่หญิงครับนี่ ใช้แรงงานพ่ออ้วนเนื่องจากพ่ออ้วนเมื่อวานมาช้าครับผม มาไม่ทัน เราเข้าหลังบ้านนะครับเราเข้าหลังบ้าน เข้าหลังบ้านกัน ของพี่หญิงอลิสาครับผม นี่
โอ้ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผม
แต่หมู่บ้านคุณสิ
ครับผม
กำลังเอามาส่ง
แมนครับ
โอ้ยเฮียนไก่กันแท้เนาะ
โอ้เดินทางมาไกลครับผมเดินทางมา <laughs> มาครับถึงแล้วครับผม
ค่ะ
นี่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ อยู่กับมิ่งน้อยมงคลค่ะ มิ่งน้อยฉายาอะไรนี่ ทำไมเหมือน จะหลายสายเอ <laughs> จะเหมือนแบบเยอะนะคะฉายฉายานี่ มิ่งน้อยร้อยลีลา มิ่ง มิ่งอีหยังแน่ <laughs> มิ่งมีฉายาอะไรบ้างพ่อเปา
ฮะ
มิ่งน้อยร้อยลีลา
เอานั่งลง
มีอะไรบ้าง
นั่งลงดิ นั่งลง
<laughs> เนื้อพ่อเปา
ไปเล่นกับบ้านเล่นกับบ้านเล่นกับบ้านเล่นลงนี่ขึ้นมา เร็ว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 ไปเร็ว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 
เฮ้ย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 ก้มก้มเอาเอาเอา
ไปเร็วเร็วไปตาม
โอ้ย เนาะอยากมาเล่นกับมิ่งเนาะเอ้ย
กลัวมิ่งตัวใหญ่แล้วมิ่งมี นอนทับน้องอีก
อยากเล่นกับมิ่งเนาะขิงหน่อย
นั่งลง ครับผมละ
มาขี่มิ่งหน่อยแล้วขิงแล้ว ขี่มิ่งหน่อยแล้ว
นี่ เออ เดี๋ยวเราให้ฝึกถือ ถือตะกาตาก่อนโดนแล้ว เดี๋ยวสิลืมว่าแม่นอย่างดี มา
ฝึกใส่ตะกร้าบ่
เนี่ย
บ่ใช้ยาหมิงนี่ใช้ยาหยังแน่นี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย มาแม่มาแม่มาแม่ยืดถึงอยู่แล้วนั่น มีอีหยังแน่นั่น
กล้วยอยู่นี่นี่กล้วยอยู่นี่
เฮ้อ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 
ตาหน่อยยัง
ตาหน่อยได้กี่เนี่ยตัวนี้ย่นไปย่นมาเลย ห่างไป มา
กระตาไล่นั่นนั่นกระตาไล่อยู่
มาโอ้ยเนี่ย
ไปแล้วเขาคั่วแล้วมิงเขาคั่วแล้ว
ถอย ถอย เออ เย็บ เย็บ สูง มาฝึกไปไปใช่ไหมมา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 
อันนี้ไปใส่บาตร ไปไปใส่บาตร
มา
ไปใส่บาตรกับพี่ดาว
ถือมา ถือมาถือสูง
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมฝึกก่อน เดี๋ยวผมฝึกก่อนครับแม่แม่
ถือไว้ ไว้ถือ
ผมสิโอ้ ย
เขาขึ้นเฮียเบิดอ่ะ เย็บ
กับเขาคือสิเฮียเหมือนนั่นวันนี้
สูง สูง
ผมจะหัดไว้นะคะผมจะฝึกไว้
เย็บ ถือไว้เออ ถือไว้ถือไว้
ผมจะไปกับพี่ดาวผมจะไปรอใส่บาตรกับพี่ดาวนะคะนี่
ถือถือ ถือหยิบถือไว้ถือ ถือมาหยิบเออ จำจำ จำถือมาอย่ามาทำ
ถือไว้ลูกถือไว้ถือไว้ไป
โอ้ย
ห่วยแม่ยังคือค่ายถึงเหรอ
รุดปากถือไว้มาเออเออเออจำ
ไป
จำไว้
ถือถือ
จำจำ
ถือ
ถือถือมาถือเออเออ
ไป เราจะไปใส่บาตรนะคะ
เออถือถือ
<laughs>
ถือเออ ถือ
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
ถือไว้ ถือดีๆสูงสูงถือ ถือเออเออนั่นแหละมามาถือมาถือมา ถือ ถือดีๆอย่าไปกัดถือเออ ถือไว้ โอเคโอเคถือถือถือสูงถือเออเออน่ะถือสิถือสิถือถือโอ้ ทีมใหม่เลยว่ะแกงแจกเบิดแบบนี้ พี่ดอก
เขาเฮียเมดแล้วเนาะ
เออถือเออถือสิแหละถือถือถือสิถือถือไว้
<laughs>
ถือมาอย่ามาถืออย่ามาอย่ามาถือมาถือมาถือสิแหละถือถือ เอาถือถือ
ถือดีๆ
เออเออเออถือสิถือสิเอาถือถือดิ ถือเออสูงเดี๋ยวถือเออเออถือถือ ถือมาสิเออถือมา มาอย่ามา มาเร็ว มาถือมาถือมา ถือมา สูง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 เออถือ ถือ ถือมา ถือมาไปถูเองต้นไม้เลย
ขั้นตูดขั้นตูด
ผมว่าหมดอีกกัดเนี่ยนะมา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  ถือไว้ถือ เออถือสิถือสิถือสิ ถือสิเออถือสิถือถือเออเออเออถือถือ ถือถือสิเออถือมาอย่างมาถือ อู้ถือเอาถือ ถือ ถือดิ เออเออเออบอกตามลงอีกหน่อยตามลง ตามลง ถือสิ ถือสิโอ้ย ถือ
สิกินแล้ว
ปะปะ
<laughs> ใจให้
ปะ โอ้ยออกมาก่อนออกมาก่อน ออกมาเร็ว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  มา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  นี่เราเป็นตะกร้าหวายนะครับผม เขานี่ทัก พังยาก พังยากดูนี่แต่ว่าเขาดัดเอามันมีเหล็กนี่ เอาถือเออ ถือมาอย่างมาถือเออเออได้ละถือซะละถือซะละถือ เออเออถือถือ อุ้ยถือเออ เอาโอเคถือถือ เออเออจำจำถือมา เราถือคอยยางคอยยางเออเออเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวมาถือ ถือไว้สูง ถือ เออเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ถือโอ้ย
เออ
เอาถือ
แกงเฮียถิ่มหมดแล้วมิ่งสิได้ใส่บาตรบ่นี่
ถือสูง เออถือมาถือมาอย่างมาถือถือไปสูงสูงสูงอีกสูง ถือ ถือสูง สูง เออมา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 ถือถือ เออ นี่ละเออถือมาถือมาถือมานี่นี่ทำนี่ทำนี่โอ้ยดู คลิปนี้เราก็จะถือตะกร้าฝึกนะครับผมฝึกไปใส่บาตรจะได้ไหม หรือว่าแกงสีเฮียก่อน ถอยถอย ถือ ถือถือดิถือเออถือดิถือเอาถือ ถือ ถือสูงสูง สูงไหม สูงไหมเออถือไว้ดีรักษาดีๆนะตะกร้าถือไว้ดี ถือเออนั่นแหละโอ้ โอ้ยเนาะ คิดมาก
พี่ดาวอาบน้ำตอนแรกเหรอ
นะ
พี่ดาวอาบน้ำตอนเย็นเหรอ
มา มาเร็วมาเร็ว มามามา
พี่ดาวอาบน้ำสินอนแล้วพี่ดาว
โอ้โหดูมิ่งยังมอมแมมนะครับผม
มิ่งมิ่งคือสิบ่ได้อาบดอก
พอแล้ว
อาบได้ก็คือเก่า
ชุดนี้แหละมิ่งบอกชุดรอ รับ มาถอยมาถอยมาถอยมามา มาพี่มามา สวัสดีครับบุรุษ สวัสดีครับบุรุษ บุรุษ ยกขาหน้าด้วยสวัสดีครับบุรุษยกขานี่น้ำสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับบุรุษสวัสดีครับ ยกขาด้วยนี่ขานี่
ยกขาหน้าบ่ได้ยกขาหลังมิ่ง เอ้า
เอา เจ็บเอา เอา ถือมา เอออย่ามาอย่ามาถือถือสูง เจ็บ เออ เอาอย่างคือบอกมามาอย่ามาควายเออ เจ็บมาเจ็บ เอาสวัสดีครับรอๆกันเร็ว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 มามา สวัสดีครับก่อน มาสวัสดีครับรอกันมา ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe นะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผมลากันแล้วครับผมสวัสดีครับ